เค นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนการ เอาของฟรีนะครับผมนะมีของฟรีมาใหม่กันอีกแล้วนะครับผมเป็นอลังการมากเลยเนาะ ก็คือ ชุดก็คือเสื้อผ้าชุดนะครับ2อันนะที่ อยู่ใน map นี้นะครับผมนี่ คือ map KSI นะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมดูดินี่ที่ผมวงกลมไว้ให้นะ ผม นะนี่ครับคือหน้าตาของชุดมันเนาะนี่ครับที่ผม ใส่อยู่เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะ เนี่ยครับเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผมดูดิเนี่ย นะมันอาจจะโป๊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 ะมันอาจจะโป๊ะโป๊ะไม่หน่อยนะโทษที นะแต่มันมีชุดมา2อันนะครับผมก็คือนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ มันอาจจะโป๊ไปหน่อยนะไอชุดเนี่ยไอชุดอันที่หนึ่งเนี่ยครับอันนี้อันที่สองของมันนะ นะครับคือชุดอันที่สองของมันนะ นี่เนี่ย ดูดิเนี่ยนะที่มีลายเงินอยู่ตรงนี้เพราะผมใส่ ลายเสื้อไปเนาะ เนี่ยครับผมเนี่ยต่างจากอันที่หนึ่งมากเลยชุดอันที่หนึ่งมันจะไม่มีเสื้อผ้าข้างในเนาะแต่อันนี้มีนะครับผม ส่วนมีกางเกงด้วยนะครับผมนี่คือ นี่กางเกงมันจะเป็นอย่างนี้ ต่างกับอันที่หนึ่งนะถุงเท้ามันจะมีถุงเท้าแล้วแต่อันนี้ถุงเท้าสั้นนะครับมีกางเกงด้วย นี่เนาะนี่ นะครับ ผมจะพาไปเอาเนาะ นะ ผมจะพาไปเอาเนาะนี่ เนี่ยผมใส่นี่ไปเนาะนี่ เนี่ยผมจะพาไปเอาเนาะ นี่ครับผม เนี่ยสองอันนี้นะผมดูที่ผมเอาวงกลมไว้ให้เนี่ย ชุดสองอันนี้ผมจะพาไปเอาเนาะ นะขั้นแรกนะครับเข้าไปใน นี่แมปนี้นะครับผมเข้าไปในแมปนี้เนาะนี่ครับนะเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่เข้าไปแล้วเนาะ เฮ้ยตัดดิ โอเคนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วเนาะดูดิเนี่ย นะหน้าตาแมปก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอลังการมากเลยดูดิ นี่เนาะ นะเดี๋ยวผมจะพาไปเอานะขั้นแรกนะครับเดินมาตรงนี้เนาะ นี่เดินมาตรงนี้เนี่ยเดิน เนี่ยจะเห็นลิฟต์ตรงนี้นะครับนี่ ลิฟต์ตรงนี้จะเปิดเพราะตอนที่คอนเสิร์ตมันจบไปแล้วเนาะ ให้เราเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับเราเข้ามาแล้วเนาะ นี่พอเข้ามาชั้น2นะครับผมดูดินี่ มันก็จะมี มันก็จะโผล่ตามันก็จะให้ตาเรามาเนาะ นั่นแต่ผมได้รับชุดนี้ไปแล้วไงผมก็เลยไม่มีตา มาให้เราเนาะมันจะไม่มีตาขึ้นเพราะผมรับชุดไปแล้วเนาะ นะอันนี้ นี่นะเป็นไงครับผมนี่นะพอเข้ามาข้างบนนี้แล้วนะครับมันจะให้ตาเรามาเนาะแล้วเราก็จะได้ชุด2อันนี้มาเนาะ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าครับชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะขอโทษที่ลงคลิปนานนะ ผมก็ขออภัยด้วยนะที่ผมลงคลิปนานเนาะ ผมไม่ว่างจริงๆนะไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยก็ขออภัยด้วยกันนะวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าใครอยากจะมาเอาของฟรีแบบนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะกดไลค์ด้วยบ๊ายบายครับ